สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าว
เอาเหรอ
อ้าวเหรอ
เราต้องรีวิวเหรอนึกว่าให้เดินมาแค่นี้
นึกว่าเดินมาแค่สวัสดีกัน
นึกว่าให้มาแค่นี้อ่ะโอเคสวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งนึงครับ
อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน
ครับ วันนี้เรามาทำอะไรนี่
รีวิวค่ะเขาให้เรารีวิวค่ะ
รีวิว อ๋อนี่รู้สึกว่าจะเป็นรีวิวรถคู่
อืม
คลิปแรก
เฮ้ย ใช่เหรอ
ใช่ปะปกติมีแต่ไลฟ์สด
ใช่ วันนี้ก็เป็นคลิปแรกเลยนะ ที่ได้มารีวิวด้วยกันนะคะ
ใช่ตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้นเรื่องอะไรก่อน
ยืนข้างคนสวย
ว้าย พูดดี พูดเลยคนเดียว
<laughs> มาวันนี้เรามายืนอยู่ที่โกดัง
อ่ะ ค่ะ
3เราจะพามาอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ของเพชรยนต์นั่นเองนะบอกเลยว่ารถเยอะมากข้างหลังนี่ น่า
เป็นกุลุตกุลุต
เป็นกุลุตกุลุตเลย
แปลว่าอะไรวะ เป็นกุลุต
มันหมายถึงว่าเยอะ
อ๋อ โอเค รถเยอะมากนะคะ มีทั้งรถที่ปรับสภาพแล้ว
แล้วก็ยัง
และก็รอปรับสภาพนะคะ
ใช่
แต่เป็นรถที่
<laughs> อะไรเนี่ย ก็เป็นรถที่ปรับสภาพแล้วและรถที่เพิ่งเข้ามา
อ่ะ ค่ะ
ก็จะมาให้ดูเลยว่ารถของเราเนี่ยสภาพเป็นไง
ใช่
นะแต่บอกเลยว่าสวยทุกคันเราคัดเกรด A
ถูกต้อง
นะไม่มีจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องตอกเพจพลิกคว่ำไม่มี
อันนี้คือเราการันตีเลยนะ
ใช่เราการันตีเลย
แล้วถ้าลูกค้าไปตรวจแล้วเจอล่ะ ทำไง
เอารถกลับมา
แค่นั้น
<laughs> เอากลับมา
แล้วเราก็
ซื้อคืน
ซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ
ถูกต้องนะเพราะว่าเรากล้าการันตีเลยนะครับว่าเราเอารถเกรด A เข้ามาอย่างแน่นอนนะฮะ
ถูกต้อง
สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับอยากจะออกรถกับเรานะครับเราขึ้นเบอร์ให้แล้วตึกตึกตึก
ค่ะ ด้านล่างนี้เลย
ด้านล่างนะติดต่อเรา2คนเข้ามาครับโอ๊ตแล้วก็หนูเล็ก
ดูเล็กค่ะ
นะโอเคก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะก่อนไปดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย
ใช่
นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าหนูเล็กไปคันไหนก่อนดี
บอกเลยว่าเราจะแบ่งเป็น 3 EP นะ อันนี้คือ EP ที่ 1 ก่อน
EP ที่1
อ่ะ มาเริ่มกันที่รถเก๋งและอีโก้คาร์ก่อนเลย
รถเก๋งอีโคคาร์นี่อันนี้ต้องบอกเลยว่าเราต้องยกให้หนูเล็กเลยนะ <laughs> อ้าวไม่ใช่เหรอ
ทำไมอ่ะ ทำไมต้องยกให้หนูเลย
เพราะหนูเล็กนี่ขายเก่งมาก
เดือนหนึ่งนี่แบบ2คัน
ไม่อีโคคาร์2คันที่เหลือก็จะเป็นรถรุ่นอื่น
อ๋อใช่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 
ใช่ไหม ต้องงั้นแหละ
เอองั้นแหละเริ่มเลยดีกว่า
<laughs> อ่ะ
คือตรงนี้บอกก่อนว่ามันจะเป็นทั้งรถที่รอปล่อยแล้วก็เป็นรถที่เตรียมขายนะคะก็จะคละคละกันไป
ครับ อ่า ฮะ
อย่างตอนนี้ที่เราอยู่ยืนอยู่นะคะ ตรงนี้เป็น
มา
รอปล่อย
เอาไม่จะบอกรุ่นรถ <laughs> เอาที่รอปล่อย
คิดยังไงเนี่ย เอาเราสองคนมารีวิวเนี่ย
มันมีทั้งรอปล่อยแล้วก็รอขายจอดรวมกันอยู่
ลูกค้าอาจจะงงว่ารอปล่อยแล้วเอามารีวิวทำไม
คือรอปล่อยแต่ยังไม่ได้ปล่อย
ใช่
นะ
แต่จะปล่อย
เอาสรุปเขารับรถใช่ไหม
รับรถอยู่นะ คันนี้บอกเลยว่าเราจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะคะ
อ๋อ
ขึ้นรถสไลด์ไปเลย
ครับ
ปลายทางอยู่บุรีรัมย์
อ่าฮะ อะไรแหละเอาพูดต่อดิ
คันนี้คือจะบอกว่าเข้ามาถึงร้านแค่
ไม่กี่วัน
1 วันถ้วนนะคะ1วันถ้วน
อ่าฮะ
จองจัดไฟแนนซ์ผ่านรอรับนะคะรอรับที่บ้านเลย เป็นตัว
นะ
Mazda 2 ปี 2020 นะ
อือฮึ
คันนี้จำได้ว่าเลขไมล์30,000
อ่าฮะไมล์น้อย
ไมล์น้อยอ่ะ
นะฮะต้องบอกว่าที่เอามาให้ดูนี้คือเราบอกว่ารถสเปคเนี่ยเรามี
ถูก
แล้วตอนเนี้ยในกลุ่มของรถอีโคคาร์ที่เป็น Mazda 2 เราเริ่มเอารถเข้ามาแล้ว
ใช่
นะ
แต่ Mazda 2 เข้ามากี่คันก็
ก็ขายหมดไม่ว่าจะเป็นตัว
ขายหมด
gen แรก gen
อืม ค่ะ
2 มากี่คันก็ขายอย่างคันนี้นี่ตัวล่าสุดเลยปีใหม่ด้วย
อืม บอกราคาหน่อย
เท่าไหร่ครับ
ราคา 459,000 บาท
459,000 บาทสำหรับ Mazda 3 เอ้ย Mazda 2 Skyactiv G ซีดานใช่ไหมตัวนี้
Mazda 2 ซีดานค่ะ
ตัวซีดาน ปี 20 ไมล์30,000 459 นะครับ
ถูกต้อง
คันนี้สวย
ใช่
สวยมากบอกเลยนะครับ
สีบรอนซ์เงินเดิมแท้ทั้งคัน
ถูกต้อง
อย่าดูเยอะเลย
นะฮะ
เดี๋ยวน้องก็ไปแล้ว
ใช่ นะไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
จะไปแล้ว
วันที่ 11 ไปแล้ว
อยู่ด้วยกันก่อน เนี่ยรถเรามีเยอะมากอย่างคันนี้นี่หนูเล็กนี่ รถครอบครัว
ค่ะ อืม
Honda BRV นะฮะ เป็นตัว 1.2 V Plus
อืม
นะปี 18 สีขาว
ค่ะ
ราคาเปิดอยู่ที่ 489,000 บาท
คือบอกว่าจะบอกว่ารถของเราเนี่ยมีหลากหลายมากๆ
หลากหลายรุ่น
หลากหลายรุ่นเลย
นะครับ ใครที่ดูเรารีวิวเนี่ย บอกเลยว่าต้องชาร์จแบตมือถือให้เต็ม
ค่ะ เพราะว่า
เราจะพาดูกันทุกซอกทุกมุมของทุกคัน ดูกันจนเบื่อไปเลยในแต่ละ EP
วันนี้เหรอ
ใช่
<laughs>
ต่อ BRV นะฮะเราก็มีนะครับ
อืม
ตรงโซนเนี่ยเราจะมีทั้งรถครอบครัวนะครับ หรือด้านหลังนี้จะเป็นรถรุ่นนิยมเหมือนกันสำหรับ Civic FC
โอ้ Civic FC เราก็มีหลายคันนะอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งคันที่ยังว่าง
นะ ใช่ครับ ยังว่างยังไม่ติดจองเป็นตัว
ยังไม่ติดจอง
1.8 E E E ปะ
S E
เอาชัวร์
เอ้ย E หรือ S
เอาชัวร์
ไม่รู้ <laughs> E แหละ
E แหละ
E E E E
ปี 17
เดี๋ยวขอดูหน่อย ขอดูโพยหน่อย
แล้วใครจะถูกใครจะผิดก็คราวนี้แหละ
แป๊บหนึ่งนะคะ
ติ๊กตอกติ๊ก
อันนี้คลิปวิดีโอนะ ไม่ใช่ไลฟ์สด E
เห็นไหม
1.8 E ปี 17 สีบรอนซ์เงิน
1.8 E เหลือคันนี้อยู่คันเดียวนะสำหรับตัว 1.8E เนาะถ้าจะไม่ผิดนะครับ
ค่ะ
สีบรอนซ์เงินนะครับ คันนี้ราคาเปิดเท่าไหร่นะครับหนูเล็ก
ราคาป้ายทะเบียนเลขอะไรอะไม่มี 2 คัน
คันนี้ 4167 ครับ
4167 ราคา 610,000
อ่ะแค่นี้เหรอ
629,000
629,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ประมาณ
ใช่
11,000 84 งวด
อืม
อยู่ประมาณนี้
แต่เมื่อกี้ที่บอกว่ามีคันเดียวโกหกนะ มีสองคัน
เอามี 2 คัน
สเปคเดียวกัน
เอาหนูก็ไปแล้วคันนั้น
ยังไม่ไปยังอยู่เลยราคา
เอายังอยู่สรุปไอ้สเปคนี้มี2 คัน
ใช่ ราคาห่างกัน10,000
มาเลือกเอาเลย
ถูก
อยากได้คันไหน หรือจะเข้ามาดูก็ได้
เลือกเลย
เดี๋ยวเราสองคนจะพามาดูรถแบบนี้แหละ
ใช่ ค่ะ
นะ มีเยอะมีเยอะ หรือจะเป็น Vios ก็มีนะ นี่ 379,000 บาท ปี 17 ไมล์100,000
คือ Vios เรามีหลายคันเนาะพี่โอ๊ต
ถูกต้อง
ทั้งที่จอดอยู่ตรงนี้แล้วก็ที่อยู่ตรงนู้น
จอดอยู่ตรงนู้น
<laughs> ฝั่งทางนู้นกับฝั่งทางนี้นะคะ มีหลายคันเลย
หัวสะพานตรงกัน
อาบน้ำกันเห็นกันทุกที
ต่อ มีเป็นกุลุต
พอเหอะ <laughs> เขารู้แล้วว่าเยอะ
อ๋อโอเค
อ่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะ 1.5 ตัว
ปี 17
E ปี 17 นะคะเป็นตัว
ใช่ ครับ
minor change แล้วถ้าลูกค้าสนใจคันนี้
ใช่
คันนี้เลขไมล์ค่ะ
เลขไมล์นะครับ 116,000 กว่าโล
ค่ะ
นะครับนี่สิ
ราคา
ราคา 379,000 บาท
ได้เป็นตัว
ผ่
E
อนอยู่ประมาณสัก
7,000
6,000 7,000 ประมาณนี้อยู่ที่ว่าเราจะผ่อนกี่ปี
72 งวด 7,000 84 งวด
ใช่
6,000 กว่า
ถูกต้องนะครับ
ฟรีดาวน์นะคะ ออกรถ0 บาท
ถูกต้องนะครับไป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 
ไปไปไป
ซูซูกิ สวิฟ
โหสวิฟบอกเลยว่ามีสีแดงหลายคันนะ
ถูกต้องเดี๋ยวพาไปดูอีก
อ่ะ
คันนี้เป็นตัว 1.2 GL ปี 19โว้ไม่แค่ 40,000 เองอะ
ไม่40,000ราคาเท่า Vios นะคะ
เท่ากันเลย
300,000 379,000ถูกต้อง
379 อยู่ที่ว่าเราจะชอบทรงแบบไหน นะฮะหรือจะเป็นนี่ข้างๆผมคันนี้เลยหนูเล็ก
อะไรเอ่ย
City
ซิตี้
1.5V
สีขาว
ใช่ครับคันนี้
อุ้ย ลูกค้าหลายคนตามหานะ
ถูกต้อง ไม่130,000เองอะ
ค่ะ
ไม่130,000ราคา 419,000 บาทได้เป็นสีขาวนะได้ล้อมงล้อแม็กไฟหน้ามี LED มาให้ด้วยหนูเล็กคันนี้
ถ้าเป็น 1.5 ก็เปรียบตัวเครื่องนี่เท่าๆกับตัว Vios นะเป็นรถ segment เดียวกัน
ใช่เครื่องยนต์เท่าเดียวกันใช่ครับ
นะคะได้เป็นสีขาวแบบนี้ อุ้ยได้ล้อแม็กเดิมโรงงานด้วยคันนี้
ถูกต้อง กุญแจเป็น keyless นะจะแตกต่างจาก Vios คือ Vios จะเป็นรีโมทแต่เนี้ยเป็น
ค่ะ
keyless เพราะว่ามันเป็นตัวรองท็อปด้วย
ค่ะ
นะนี่เป็นจะมีปุ่มตรงนี้เป็น keyless นะครับคันนี้
สวยเดิม บอกเลยคันนี้สวยเดิม
ถูกต้อง นี่คันนี้ก็เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ตัวนี้จะเป็นตัว S กุญแจจะเป็นรีโมทนะครับคันนู้นเท่าไหร่นะ
1.5S
419,000
419,000 ปี 17 คันนี้
คันนี้ปี 18 1.5S
ผ่อน 8,000
ใช่ ไม่70,000 นะอาจจะงงว่าไอ้นั่นเป็น
ค่ะ
keyless ทำไมนี่เป็นรีโมทเพราะว่าอันนี้เป็นตัว
ทำไมอ่ะ
S
อ๋อ
อันนี้เป็นตัว S นู้นเป็นตัวรอง
อ่าฮะ
ที่ราคานี่สูงกว่าเพราะว่าปีมันใหม่กว่า
แล้วคันนี้เขามีหน้าจอไหม
คันนั้นมันจะเป็น หน้าจอเครื่องเล่นวิทยุ
อ๋อ
มองเห็นไหม แต่ถ้าเป็นตัวท็อปมันจะเป็นตัวจอ
ลูกค้าอาจจะสงสัยทำไมไม่เปิดรถให้ดู
ฮะ กุญแจไม่
เพราะมันเยอะมาก
มันเยอะมากนะครับ
อันนี้คือมาอัปเดตว่าโกดัง3มีอะไรอยู่บ้างตอนนี้
อันนี้นี่ก็ Vios เหมือนกันแต่นี่เป็นโฉมก่อนปี
วีออส 1.5e
17 เป็น 1.5e เหมือนกันแต่ว่าเป็นโฉมก่อน
ค่ะ
นะคันนี้ 349,000 ปี 15
ผ่อน 6,000 กว่านะคะคันนี้ลูกค้าขาผ่อนถูกจริงนะ
ใช่ ใช่
มอไซค์บางคันผ่อนอยู่
ใช่
3,000 4,000 บางคัน
ถูกต้อง
5,000
ถูกต้อง
เพิ่มอีกนิดนึงนะคะได้รถ
ครับ
Vios ปีใหม่ไปใช้ด้วย
ถูกต้องนะฮะ
เอาติดบ้าง
ได้เอาติดไปตรงร่มๆเหอะ ร้อน
แค่นี้ก็ <laughs> จะมองไม่เห็นพี่โอ๊ตอยู่แล้ว
แฮ่
นะ
อย่าบูลลี่ดิ
ไม่ได้บูลลี่เรื่องจริง
ไม่ชอบบูลลี่อ่ะดูดิ
อ่ะเอาติดบ้างนะคะ เอาติดคันนี้ก็คงจะเป็นตัว 1.6 ตัว G
ใช่ครับ
เอ้ยไม่ใช่ ตัว G ปะ
ตัว G
ตัว G ใช่ไหม
ส่วนใหญ่เข้ามาเลยเป็นตัว G นะฮะสังเกตง่ายๆเบาะเป็นสีเบจ
เบาะหนังสีเบจ
ใช่ถ้าเป็นตัว E จะเป็นสีดำ
ค่ะส่วนมากรถอัลติสเราก็เป็นรถปลดระวางของหน่วยงานนะคะไม่ใช่รถแท็กซี่เอามาเปลี่ยนสี
นะ ใช่ครับ ถูกต้องครับไม่ใช่รถแท็กซี่นะครับมากลับสีอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะเป็นรถหน่วยงานนะครับรถเช่าปลดออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับรถทุกคัน
ค่ะ อืม
การันตีโครงสร้างเหมือนกัน
ถูกต้อง
แล้วก็ราคาของ Altis ตอนนี้ช่วงราคาสำหรับรุ่นนี้มันจะอยู่ประมาณสัก
สีกลางๆ
4 42 ขึ้นไปถึง 4 กลางๆอะไรประมาณนี้นะสำหรับตัว
อืมค่ะ
G
แล้วข้อดีของเขาก็คือจัดยอดได้เต็ม
ถูกต้อง
นะคะจัดยอดคือเงินเหลือเลยแหละ
ถูกต้อง
สำหรับคันนี้นะคะ
นะเราอยากจะจัดเกินเอาไปใส่อะไรก็แล้วแต่
อืม
ได้หมด
หรือลูกค้าแบบอยากจะได้เอ้ยชุดแต่งเพิ่มอ่ะอยากได้สเกิร์ตอยากได้อะไรเพิ่มนะคะขอเซลโอ๊ตเซลโอ๊ตแถม
มาอยากได้ก็มา
<laughs>
อยากได้ก็มาหรือจะเป็น นี่
เฮ้ยนี่รถเรานะ
ใช่ปะ
ใช่ Camry 2.0 ตัว G ปี 2011 สีน้ำตาลนะ
ให้เขารีวิวไปเลย
ลูกค้าซื้อสดแล้วคันนี้มีเจ้าของแล้วนะคะแต่ถ้าลูกค้าที่แบบว่าชมแล้วก็อยากจะได้ก็ออเดอร์กันมาได้นะของเรามีทีมจัดซื้อออเดอร์รถเข้ามาเถอะนะหาให้ได้
บอกได้ บอกได้ ใช่ ถูกต้องเราหารถได้
ค่ะ ใช่
นะฮะ นี่หรือเป็นเนี่ยอีโคคาร์เหมือนกันนิสสันมาร์ชกับยาริสนะ
อืม
รถเรามีเยอะครับเนี่ยดูเลย อันนี้แค่ช่องจอดช่องเดียวนะ
ใช่
ปาไปจะครึ่งชั่วโมงอะ
เวอร์
<laughs> นะ นี่นิสสันมาร์ชมีหลายคันอย่างคันนี้ก็เป็น 1.2e ปี 19 ราคา 339,000
แล้วส่วนมากอีโคคาร์เราจะรถปีใหม่
ใช่
รถปีใหม่ไม่น้อยนะคะราคาก็
ครับ
300,000 ต้นๆ 400,000 ต้นๆ
จะอยู่ประมาณนี้ทั้งนั้น นะครับมันรถอีโคคาร์ของเราอ่ะไม่น้อยจริงๆหมื่นโล
ค่ะ
20,000 โล 30,000 โลอะไรประมาณเนี้ย
ใช
นะเหมือนคันเนี้ยตัวท็อปนะยาริส
่
1.2G
ปี 2014
ใช่ไม่ 70,000 ราคาพอกันเลย 349,000
แต่คันนี้ได้ตัวท็อปเลย
ถูกต้องอยู่ที่ว่าเราจะชอบแบบไหน
ค่ะ
นะเนี่ยเราลูกค้าสนใจคันไหนนะให้แคปไว้แคปรูปไว้นะแคปรูปไว้
โอ้ ค่ะ
ป่ะหนูเล็กไปดูกันต่อ
อุ้ยรถครอบครัว7ที่นั่งแบบผ่อนถูกๆ
ถูกต้อง นะครับคันนี้จะเป็น Suzuki Ertiga
เออร์ติก้า
นะรู้สึกคันนี้ปี 15 ป่ะ
ปี 15 ค่ะ
ใช่ไหมไม่น้อยนะคันนี้ถ้าจำไม่ผิด
ใช่ค่ะ แล้วเออร์ติก้านี่รู้สึกว่าจะเหลืออยู่คันเดียวนะตอนนี้
เหลือเป็นคันนี้แหละ
ขอดูหน่อยขอดูโพยหน่อย
เปิดโพยด่วนนะฮะ
ปี 2015.17 ลากจดหน่อยนะคะไมค์คันนี้
นะครับ
51,000 ราคา 355,000 โอ้โหผ่อนเท่าไหร่คะพี่โอ๊ตอย่างนี้
355,000ส่งไปอยู่ประมาณสัก 6,000 อะไรเงี้ย 6,000 7,000นะอยู่ประมาณนี้แหละ
โอ้ด้วยรถ7ที่นั่งแบบนี้ไปใช้ผ่อนถูกเลยนะ
ถูกต้อง นะฮะตรงนี้ก็จะมีเหมือนกันนะยาริสนะฮะซิตี้
เนี่ยจะคล้ายๆกันเลยนะเมื่อกี้ก็
ใช่ เหมือนกันนี่ข้างหลังข้างหลังไหมนี่รถผู้บริหาร
ยาริส หลุดจองแล้วนะคะคันนี้ลูกค้าขา
ไม่มีเจ้าของ
หลุดจองเรียบร้อยสำหรับ Honda Accord 2.0 EL ปี 2013นะคะ
ครับ
ได้รถหรูๆนะ
ครับผม
ขับนุ่มๆนะคะ เครื่องเด้งเครื่องเขาเรียกเครื่องแน่นๆนะ
เครื่องแน่นๆนะครับนี่พูดจากผู้บริหารนะครับโดยส่วนตัวเขาใช้ Accord อยู่นะฮะ
บริหาร
บอกเลยว่ารถถึกจริง ถึกยังไงต้อง ลองโทรเข้ามา
อย่าบูลลี่ <laughs> เอาคันนี้ก่อนนะคันนี้ปี
อ๋อ
13 แต่เลขไมล์แค่ 120,000 ไม่น้อย
ไม้120,000เฮ้ยไม้น้อย
แล้วก็ภายในหูอยากให้ดูภายในมากเลย แต่ว่ามัน
รถ 10 ปีไม้ 120,000ตกปีละหมื่น
เปิดไม่ได้ ปีละ10,000 โล แล้วก็ผ่อนคันนี้ถ้าฟรีดาวก็อยู่ราวๆ10,000นะหมื่นนิดๆหรืออาจจะถ้าลากสัก8สิงก็อาจจะ
นะฮะ
9,000 กว่านะคะ
ใช่ นะนี่
ราคา 519,000
ครับผม
อันนี้เขาเรียกเจนอะไรอ่ะพี่
คันนี้เป็นตัว Gen 9
เจน 9
G9 ถ้า G10 ก็จะเป็นโฉมปัจจุบัน
ค่ะ
อ่าฮะ
คันนี้ก็คุ้มนะ บอกเลยว่าด้วยราคานะคะ
ใช่
แล้วด้วย
มันยังได้ยอดจัดอยู่นะ
เฮ้ยยอดจัดล้น
คันเนี้ย ใช่ได้ยอดนะ
ลองแล้ว
ใช่ครับเนี่ยถามได้เลยเขาทั้ง ลองจัดคันนี้แล้วทั้งเป็นคนขับเองด้วยนะเขาใช้อยู่
สวยจริงค่ะ คันนี้ Accord ตอนนี้เราก็มีแค่1คันเท่านั้นนะในร้าน
ใช่ใช่เหลือคันนี้
1 คันถ้วนนะคะ ได้สีขาวแบบนี้ไปใช้
ใช่ครับ
เลขทะเบียนสวยนะจำได้ อ่ะ
ขนาดจำได้ต้องเดินมาดู
1689 จำได้ว่าลงท้ายด้วย 89
ขนาดจำได้ยังเดินมาดู
มาต่อ
นี่อีโคคาร์อีกหนึ่งคันนิสสันอเมร่า
อุ้ยคันนี้ราคาดีมากนะคะนิสสันอเมร่า 1.2 ตัว E ปี
ครับ
16 ราคา 279,000 ผ่อนคันนี้
อ่าฮะ
5,000 นะลูกค้าที่กำลังตามหารถผ่อน 5,000
ใช่ใครที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่อน 5,000 ขายทิ้งก็มาเอาคันนี้
ถูกต้อง
ได้รถที่มีแอร์ติดหลังคานะครับ
ค่ะ
สบาย ไม่ต้องไปตากแดดตากลม
ไม่มี
ไม่มีเอาก็ถอดไมค์ออกอะ
ไปข้างบนร้อน
นะ ไมค์ไม่มีเฉย
ถ้าลูกค้าอยากรู้เลขไมล์คันนี้นะคะเดี๋ยว
โทรเข้ามา
ทีมงานจะขึ้นกราฟิกให้ดูนะ
ใช่ขึ้นมาทุกคันเลยเดินมาทุกคันให้มันขึ้นทุกคัน นะ
เลยไปเลย เอาข้างนะ
นี่เรามานี่มั่งรถกระบะ
อุ้ยรถกระบะผ่อนถูก
นี่ตอนนี้คือเราเอารถเข้ามาเติมแล้วระหว่างที่เราถ่ายทำนะฮะ
วีโก้ที่หลายๆคนกำลังตามหา
ใช่ นะ
เอาอย่างเงียบสิ
เรานึกว่าจะพูดนะ Toyota Hilux Vigo แชมป์
แชมป์
ต้องออกเสียงด้วยนะครับ คันนี้มัน
เลขใหม่
เลขไมล์ 65,000 ปี
ค่ะ
14นะฮะได้เป็นเกียร์ธรรมดา ราคาโอ้ถูกอ่ะ
ราคา
415,000 บาท
โอ้
ไอ้คันนี้มันเป็นตัว
TRD
TRD นะ มันได้
อันนี้คือล้อก็คือ
ล้อตามนี้เลย
มาจากโรงงานเลย
ล้อ สเกิร์ต
สเกิร์ตอ่ะ
เบาะก็ลาย TRD
ค่ะ
แผงคอนโซลด้านหน้าก็ลาย TRD นะครับ คันนี้มีคันเดียวนะ มีคันเดียว
คันนี้ผ่อน 7,000 กว่านะคะ ยังจัดยอดได้เต็มอยู่
ยังจัดยอดได้สำหรับโตโยต้า
เป็นรถปี 2014
ใช่
แต่อาจจะเป็นเรทดอกเบี้ยปกตินะคะ
ครับ
เลขทะเบียน คันนี้เลขทะเบียนสวย
นี่
ลงท้ายด้วย 69
1069 นะครับ
เลขทะเบียนสวยนะคะ
ชอบเลย
ต้องจัด
ครับ
<laughs> มีคันเดียวนะคะลูกค้าค่ะวีโก้สีดำเพราะรู้สึกว่าเขาอ้าวบอกว่ามีคันเดียว
ไม่ใช่หมายถึงคันนี้มีคันเดียวที่เป็น
คันนี้มีคันเดียวอยู่แล้ว
TRD ไอตัวเตี้ยถูกแล้ว
ก็ใช่ไง
ร้อนตัวไหมเนี่ย <laughs> นะ
<laughs> อย่าตีกันจะกล้องบอก หน้าแชมป์อีกหนึ่งคัน
ต่อ
4 ประตูบ้างคราวนี้
แต่ตัวนี้เป็น วีโก้ 3.0 เป็นตัว
ค่ะ
Prerunner นั่นเองนะครับ คันนี้ปี 12 ราคา
ค่ะ
449,000 บาทนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อป 3.0G นะเครื่องยนต์ดีเซล D4D ครับ คันนี้เกียร์ธรรมดา
ขับ4เหรอคะคันนี้
เป็นตัวไว้ขับคนเดียวพอครับ
หรือขับ 2
ไม่ต้องขับเยอะ <laughs> ขับ2
ขับ2
ครับ เป็นตัว4 ประตู
คือรถกระบะ4ประตูมันดีตรงไหน มันดีตรงที่ว่ามันเป็นรถครอบครัวได้แล้วก็เอาไปต่อยอดทำมาหากินได้นะคะเผื่อจะขนคนต่างด้าวเข้าเมืองอะไรอย่างงี้
ใช่ ถูก ไอเราก็แนะนำสิ่งดีๆจริงๆนะ
<laughs>
ใครก็จะมาขน4ประตูกันล่ะปะโถ
อ่ะเหรอ
ถ้าไอ้คันหลังนี่ยังพอว่า
โอ้ยคันหลังนี่ทำมาหากินของจริงเลย
ถูกต้องครับ รถตู้เลทครับ 1.80 มตร อีซูสปาร์ค 3.0 ราคา
ค่ะ
เปิดโพยเปิดโพยเปิดโพย
อุ้ยเปิดไม่ทันใจเย็นแป๊บหนึ่งพูดเรื่องอื่นไปก่อนเร็วๆ
นะครับ มีคันเดียวในร้านนะครับสำหรับรถตู้เลท
ค่ะ
นะฮะ นานๆเข้ามาได้เป็นสีขาวจะได้เป็นตัวโฉมปัจจุบันด้วยนะ ได้เป็นตัวหน้าโฉมปัจจุบันนะฮะ สวยๆเลย ไม่เหมือนจะไม่เยอะด้วยนะคันนี้
รถปีอะไรไทยดิ
ปี21
ผิด
20
22
ปี 22
เฮ้ย ไม่ทำไมไม่ตื่นเต้นเลยอะ
ต้องตื่นเต้นเหรอเอาใหม่เอาใหม่
ปีอะไรให้ทาย
ปี21
ปี 22
เฮ้ย22เลยเหรอ มันจะใหม่เลยขนาดนั้นวะ
เอาอีก
พอแล้ว
ราคาเลยค่ะนะคะ ราคา 499,000
499,000 คันนี้บอกเลยผ่อนน่าอยู่ประมาณ 9,000 ปลายถึงหมื่นนิดๆเท่าไหร่ครับต้องตื่นเต้นไหม
เลขใหม่ ตื่นเต้น 7,000 ใครก็ได้
ขออีกที
เอาไอ้นี่ไปที เลขใหม่ 7,000
มา 7,000 นะครับรถสวยครับเอาไปใช้ขนของทำมาหากินได้นะครับทำได้ทั้งงานสุจริตแล้วก็ขนแรงงานต่างด้าวก็ได้เอาไม่ได้เหรอ
ค่ะ ไม่ได้ อันนี้คือรถกับข้าวใช่ไหมเอ้ย
อันนี้หยอก
หรือว่าจะเอาไปขนของที่เขาไว้วิ่งส่งของตามต่างจังหวัด
ใช่วิ่งส่งเดี๋ยว นี้ธุรกิจพวก
ที่เขาเอาไปวิ่งร่วมอ่ะ
ขนส่ง ขนส่งอะไรพวกนี้กำลังต้องการรถแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ผ่อนไม่แรงได้รถไม่น้อยปีใหม่นะครับ
ก็คือปีปัจจุบันเลย
วารันตีศูนย์ยังมีนะเพราะรถปี22
วัน เหลือเลยเพราะว่า warranty 05 ปี150,000
ใช่
โลใช่ไหมคันนี้คือเหลือเลยล้นๆเลย
ใช่ครับใช่ เหลือๆครับ นะโอเคนี่มาโซนทางนี้มั่งทางนี้กระบะเยอะหน่อย อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เซียสนี่
เฮ้ยเซียสคันนี้ยังอยู่เหรอ
ซูซูกิเซียส 1.2 GL
ปี 2021 โอ้โหใหม่อีกแล้วนะคะปีใหม่อีกแล้ว
ใช่ครับ นะ ไม่19,000นะครับ
ราคา
บอกราคาแล้วจะตกใจนะครับ
เฮ้ยจริงเหรออ๋อราคา
ยัง ไม่ได้บอก 375,000 บาทครับ
โอ้ผ่อน 7,000 นะคันนี้ผ่อน 7,000 ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยผ่อนถูกด้วยได้รถปีใหม่ไม่น้อย
นะฮะ นะ ใช่ได้รถปีใหม่ ถูกต้อง
ครบเลยนะคันนี้
ล้อแม็กด้วย
ล้ออะไรนะ
ล้อแม็ก
<laughs> ล้อแม็ก ล้อแม็กด้วย
เป็นโครงลิงไก่ตั้ง
<laughs> คือล้อเนี่ยเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยน
เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนนะครับ
ค่ะ
นะนี่เซียสฝากไว้ด้วยข้างหลังนี้จะเป็นพวกกระบะนะฮะ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นตัว
อ้าว อย่าง วัยรุ่นวัยรุ่น
แคปปี 18 นะ Space Cab
ค่ะ
479,000 บาทนะครับคันนี้ นะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้รถก็เป็นสีขาวสวยๆเดิมๆหรือคันถัดมาคันนี้ก็เป็นตัวโฉมหัวกระสุน สีน้ำตาล ไอเราก็พาเดินที่มันดีดี
สี่ประตูสีน้ำตาล
นะ ถูกต้องครับ
ปี
13ครับ
เลขทะเบียนออกไม่เอา
เอามา
เลขไม้เลขไม้พูดผิด เลขไม้
130,000ราคา499
เฮ้ย ราคาดีนะคะ499ผ่อนก็อยู่ที่ประมาณ 9,000 ฟรีดาว
9,000 อยู่ประมาณนี้
คืองวดผ่อนที่เราแจ้งไปทั้งหมดทั้งมวลนี้คือฟรีดาวนะ
ใช่
ถ้าลูกค้าอยากจะ
อยากจะดาว
ส่งต่ำกว่านี้ก็ดาว
ก็ได้
ก็ได้
ถ้ามีความประสงค์แบบนั้นเราก็ไม่ขัด
ใช่แต่ที่เราแจ้งคือฟรีดาวก่อนนะคะ
ฟรีดาว นะครับข้อดีของรถมือสองคือเราฟรีดาวได้
ฟรีดาวถูกต้อง
นะ ไปต่อ
นี่คันนี้เชฟ
นี่ก็กระบะเหมือนกันเลยแต่เป็นเชฟนะครับ
ลูกค้าวัยรุ่นหลายคนนะตามหารถกระบะเชฟอ่ะ
เชฟโรเลตโคโลราโด
มีคันเดียวด้วย
มีคันเดียวครับราคาไม่ถึง 300,000 275,000 บาทนะครับคันนี้เป็นตัว
ค่ะ
2.5 LT Flex Cab
ว้าว
มีคันเดียวสีขาว
ปีอะไรนะพี่
คันนี้ปี 13
ปี 13เหมือนกัน
207,000เท่านั้นเอง
ค่ะ
นะนี่เยอะเยอะนี่ก็ใช่นะ Highlander D-Max Highlander
คันนี้เหมือนเพิ่งมานี่ไหม คันนี้เหมือนเมื่อวาน <laughs> อยู่ที่นู่นเลย
ก็เอามาจอดเมื่อเช้า
อ๋อ D-Max มองไม่เห็นไม่ใช่อะไรนะตัวเตี้ย
รถมันสูง
โอเค
เราอย่าว่าตัวเองดิต้องบอกรถมันสูง
รถมันสูง อ่ะดูให้หน่อย
นะแต่ก็เตี้ยจริงอะ <laughs> ปี 17 ไมล์ 80,000 599
ค่ะ 599
ครับ เท่านั้นไปบอกแค่นี้แหละ
ไปต่อ เราจะไปกันอย่างรวดเร็ว เพราะมันเยอะจริงๆนะคะ
นี่ยาริส
เยอะจริงๆ
เจนแรกเราก็มี
ค่ะ
นะคันนี้เป็น
1.5 คันนี้โอ้แม็กเมิร์กเข้ามาสวยเลยนะ
ถูกต้องนะครับมีแม็กมาให้แล้วชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับติดฟิล์ม
ค่ะ โอ้
ไม่ต้องกลัวใครเห็น
ทำไมต้องติดหนาขนาดนี้ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจเหมือนกันสงสัยเขาชอบแบบอะไรที่มันเขากลัวแดด
โอเค
อาจจะเป็นคนกลัวแดด
ชอบแบบทึบแสงนะคะตลับทึบแสง
ชอบเป็นคนทึบแสงแต่ก็ไม่เข้าใจนะมันกลางคืนมันจะขับกันยังไงวะ
แต่มืดมากจริงนะ แต่มองข้างในอาจจะมองออกมาเห็นไง
อาจจะสว่างก็ได้โอ้โหถูก
คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 4-5 พัน
ประมาณ 4-5 พัน
4-5 พันนะรถ
นะก็คือถือว่ารถก็ไม่ได้ไมล์สูงไม่ได้ไมล์เยอะอะไรนะฮะ
ใช่แล้วคันนี้เขาชงให้แล้วนะ
อ่าฮะ
ปรับสภาพให้เรียบร้อยนะคะ
ถูกต้องพร้อมขาย
ใช่
นะครับอ่ะมา
โหดูสปอยเลอร์เขาดิ
อันนี้เอาไว้ตากผ้า
อ๋อ
ไว้ตากผ้า
ไม่ได้มีผลต่อการขับขี่
ไม่ได้มีผลต่อการขับขี่ นะอ่ะมาต่อคันนี้เลยข้างๆกัน
ค่ะ อืม
D-Max 3.0 Di Turbo ปี 04
รถปี 04 เราก็มีนะแสดงว่าคันนี้นี่คือรถเทิร์น
ใช่ครับ นะฮะราคาก็ 239,000 บาท
ค่ะ
แค่นั้นเอง
ผ่อนได้อยู่ไหมคันนี้
คันนี้จริงๆต้องเช็คทีหนึ่ง 04บางไฟแนนซ์เท่านั้นเองอาจจะยังได้อยู่แต่ต้องเช็คอีกทีหนึ่ง
ปี 04 บางไฟแนนซ์ ค่ะ อืม
นะบางทีอาจต้องใช้เงินดาวสักส่วนหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่อยากได้ก็ซื้อสดไปจบๆไป
ค่ะ ไม่มีตังค์อะ
<laughs>
จะผ่อนน่ะ
ก็หาดาวมาดิ
<laughs> ต้องดาวด้วยเหรอ
<laughs> ก็อาจจะต้องใช้ส่วนหนึ่งเดี๋ยวต้องเช็คยอดถ้าใครสนใจคันนี้ติดต่อมานะเราสองคนนะครับ
อ่า ค่ะ
โอ๊ตเล็กเล็กโอ๊ตติดต่อได้หมดเลย
ใช่กิ้งกลางมาเลยนะคะ
นะฮะ นะครับโอเค
ไปคันสุดท้ายคันสุดท้าย
คันสุดท้ายนะฮะ คันสุดท้ายของคลิปนี้นะฮะ ติดจองซื้อสด
โอ้ อ้าว ใครอ่ะ
<laughs> ไม่รู้
ไม่เป็นไร
อาจจะไม่เป็นไรแต่บอกไว้นะสำหรับ Revo สเปคนี้
2.8
2.8 ขับ
ตัว
4 เราไม่ได้มีแค่คันนี้คันเดียว
G ช่วงนี้เรามี 2.8 สต็อกเยอะมากนะคะ
ใช่ นะแต่สเปคแบบนี้เลยนะปี
อืม
17 นะครับหน้านี้โฉมปี 17 ก่อนเป็นหน้าหล่อปี 18 เราก็มีนะฮะอันนี้ก็
ค่ะ
หอมปากหอมคอหอมจมูก
EP แรก
นะ
พอเหอะ EP <laughs> แรกนะคะ EP แรกก็จะเป็นโซนนี้นะคะ
ครับ
เดี๋ยว ไม่รู้แหละ วันไหนก็ไม่รู้แหละ <laughs> จะเจอ EP ถัดไป
ก็ขอติดตามกันนะครับสำหรับ EP ถัดไปได้เจอเรา2คนนะฮะสำหรับลูกค้านะที่อยากจะเข้ามาดูรถ
ค่ะ อืม
นะฮะเข้ามาได้เลยนะครับเราเปิดทุกวันนะหนูเล็กนะ
ทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์อาทิตย์ถึงจันทร์9โมงถึง6โมงเย็น
ถูกต้องนะครับเราจะทำงานแบบไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียว
ถูกต้องห้ามหยุดห้ามลาห้ามตาย
นะฮะ ใช่ครับ
นะคะ
เราพร้อมบริการเสมอ
อืม
นะติดต่อเข้ามาได้ครับเราเปิดทุกวันนะครับเรามี2สาขานะ
<laughs> ค่ะ อืม
สาขาแรกก็สำนักงานใหญ่อยู่ซอย68นะฮะถ้าเป็นสาขาที่2ก็เยื้องๆกับซอย 95นะเราไม่มีสาขา 3มัน
ค่ะสาขาที่ 2 อืม เยื้องๆเหรอ มันคือตรงซอย95เลยนะ
นั่นแหละมันก็เนี่ย
มันก็คือตรงข้ามกันอะซอย68กับซอย95ก็ตรงข้ามกัน
นั่นแหละ
อ่ะ
เอาเป็นว่าจะเยื้องจะตรงก็ได้
เป็นสาขาที่อยู่ใกล้กันมากบอกเลย
ม้วนม้วนรอบเดียว
อ้าวยูเทิร์นมาถึงอีกสาขาหนึ่งเลยนะคะ
ถูกต้องนะฮะก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และคลิปหน้าจะมาอัปเดตพามาดูรถรุ่นใดเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนและเจอกันคลิปหน้าครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ